อยแต่งตัวหลากหลาย เช่น ชุดม้ง ชุดเงาะป่า ชุดมนุษย์เผ่า ชุดเมล็ดข้าวสาร เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศบนรถ สร้างสีสันพร้อมกับไฟตกแต่ง ตามท้ายด้วยรถเครื่องเสียงแต่งเป็นสายน้ำแมงกะพรุน และมีแม่แมงกะพรุนพาลูกๆ โชว์คาบาเล่ให้เข้ากับธรรมชาติงดงามและมหัศจรรย์ Amazing เพชรบูรณ์ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ขบวนที่ สิบเอ็ด ก็ได้กำลังเคลื่อนเข้ามาแล้วนะคะ Amazing เพชรบูรณ์ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับขบวนที่ สิบเอ็ด Amazing เพชรบูรณ์ด้วยค่ะ
เริ่ม Amazing ตั้งแต่ขบวนแห่ ถือป้ายมาด้านๆนะครับด้วยสีสันที่ฉูดฉาด และตามด้วยชุด พ่นไฟ
ค่ะ ค่ะนี่ต้องเป็นความสามารถส่วนบุคคลนะคะ ต้องใช้วิจารณญาณในการชมนะคะ ห้ามลอกเลียนแบบนะคะ เด็กๆนะคะ ค่ะนี่เป็นขบวนที่ สิบเอ็ด นะคะ ธรรมชาติงดงามและมหัศจรรย์ Amazing เพชรบูรณ์ค่ะ จากร้านน้องนกเอนเตอร์เทนเมนต์และโรงเรียนเทศบาลสามชาญวิทยาค่ะ ค่ะที่ทุกท่านได้ยินเสียงอยู่นะคะ ก็จะเป็นวงโยธวาทิตจากโรงเรียนเทศบาลสามชาญวิทยานะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วในภาพจำของทุกท่านนะคะ วงโยธวาทิตจะต้องแต่งกายมาในชุดชุดที่เป็นชุดฟอร์มของวงโยธวาทิตโดย
ดูธรรมะทแมง
สากลทั่วไปนะคะ
ใช
แต่สำหรับขบวนนี้นะคะ
่
เป็นขบวนธรรมชาติงดงามและมหัศจรรย์ Amazing เพชรบูรณ์ เพราะฉะนั้นคำว่า Amazing จะต้องไม่เหมือนทั่วไปนะคะ ก็จะมีความแปลกนะคะที่ ทำให้ มีสีสันในวันนี้นะคะ ลองดูนะคะว่าวงโยธวาทิตของโรงเรียนเทศบาลสามชาญวิทยานะคะ วันนี้การแต่งกายจะเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะตั้งแต่คทากรนะคะ ผู้ถือไม้คทาก็จะสวมชุดของชนเผ่านะคะ ซึ่งมีสีสันสดใสนะคะ มีทั้งสีม่วง สีแดง สีเหลือง สีส้มนะคะ ก็เป็นชนเผ่านะคะ รวมถึงผู้ที่ควงธงนะคะ ในธงก็จะเขียนไว้ว่า Amazing เพชรบูรณ์ค่ะ ตามด้วยวงโยธวาทิตของโรงเรียนเทศบาลสามชาญวิทยานะคะ ดูนะคะว่าการแต่งกายนะคะ เอามาประยุกต์นะคะให้เข้ากับคอนเซปต์ของขบวนที่ สิบเอ็ด ค่ะ ค่ะสำหรับการแสดงนะคะก็จะเป็นการแสดงที่เคลื่อนไปเคลื่อนตัวไปด้วยนะคะในปีนี้นะคะท่านดรเสกสรรนิยมเพ็งนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์นะคะท่านบอกว่าอยากให้ขบวนไม่ขาดจากกันนะคะหรืออาจจะขาดแต่อาจจะน้อยมากนะคะก็อยากจะให้ทุกท่านได้เห็นการแสดง เท่าเทียมกันนะคะแล้วก็มีการเคลื่อนขบวนต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะจะเห็นได้ว่าของแต่ละขบวนนะคะก็จะมีน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะก็ได้มาร่วมแสดงนะคะ ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะนอกจากที่น้องๆจะมาแสดงแล้วก็ยังมีผู้ปกครองนะคะเพื่อนๆมาช่วยกันเป็นกำลังใจนะคะมาเชียร์ก็ทำให้งานของเราในวันนี้ดูครึกครื้นมากยิ่งขึ้นนะคะจะเห็นได้ว่าใกล้จะขบวนสุดท้ายแล้วแต่ผู้ชมนะคะสองข้างทางยังอยู่กัน ครบถ้วนเลยนะคะ ค่ะตอนนี้คณะกรรมการนะคะก็กำลังทำการตัดสินนะคะบางท่านบอกว่าเอ๊ะกรรมการอยู่ตรงจุดไหนนะคะตอนนี้มีป้ายกรรมการให้ด้วยนะคะถ้าท่านหันหน้าสีสันมากเลยนะคะ ค่ะก็สร้างความแปลกใหม่นะคะให้กับวงโยธวาทิตนะคะ
ช่างภาพที่อยู่ใกล้ๆต้อง ดูแลตัวเองนะครับ
ค่ะก็จะมีการ
เหวี่ยงธง
ควงกระบองทั้งไฟแล้วก็ธงด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะน้องๆแต่ละคนก็มีความตั้งใจนะคะทุกโรงเรียนเลยนะคะทุกสถาบันการศึกษาก็มีความตั้งใจในการฝึกซ้อมนะคะเพื่อหล่อหลอมรวมใจนะคะมาแสดงให้ทุกท่านได้ชมในค่ำคืนวันนี้นะคะ ค่ะนี่ นี่น้องนกนะคะอีพิงนะคะร้านน้องนกเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะร่วมกับโรงเรียนเทศบาลสามชาญวิทยาค่ะ
น้องนกหรือป้านก
ค่ะตอนนี้นะคะก็มีไดโนเสาร์นะคะนี่ไดโนเสาร์เดินได้สามารถทักทายนะคะ ทักทายกับ ผู้ที่มาร่วมชมงานได้นะคะ ค่ะใครที่มาเชียร์บุตรหลานของท่านอาจจะจำไม่ได้นะคะเอ๊ะลูกฉันเป็นวงโยธวาทิตแต่ทำไมแต่งกายแปลกตานะคะวันนี้อ้าววันนี้มีไดโนเสาร์เล็กไดโนเสาร์น้อยด้วยนะคะ มีพ่อแม่และลูกๆไดโนเสาร์นะคะพากันเดินในงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำค่ะ เป็นความ Amazing ของเพชรบูรณ์นะคะก็ได้รวมกันอยู่ในขบวนที่สิบเอ็ดขบวนธรรมชาติงดงามและมหัศจรรย์ Amazing เพชรบูรณ์ค่ะ
ภาษาถิ่นเรียกว่าแมงยุ้มวะนะสำหรับแมงกะพรุนน้ำจืดนะครับ วันนี้เห็นพี่ๆน้องๆที่เป็นสื่อมวลชนก็ดีนะครับ ช่างภาพทุกแขนงยังคงทำหน้าที่กันอย่างเข้มแข็งนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ กิจกรรมการจัดงานประเพณี อุ้มพระดำน้ำของเมืองเพชรบูรณ์ให้เป็นที่รู้จักกันทั่วโลกนะครับ แล้วก็เดินทางมาสัมผัสท่องเที่ยวกัน วันพรุ่งนี้ครับ เริ่มตั้งแต่เวลาประมาณ แปดนาฬิกาเศษๆเป็นต้นไปนะครับ หรือจะไปเช้ากว่านั้นยิ่งดีนะครับ ที่บริเวณ วัดโบสถ์ชนะมารนะครับ ให้ไปจับจองพื้นที่นะ โดยเฉพาะที่อัฒจันทร์ก็ดีนะ
ค่ะ